ไม่ถึงขั้นควงค่ะไม่ถึงขั้นก็เออมีไปเจอไปจอยกันบ้างกลุ่มเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าต้องบอกว่าเพื่อนแล้วก็คนไทยไปเนี่ยคือไปญี่ปุ่นคราวนี้นี่เหมือนไปประเทศไทย เพราะว่าคนไทยเยอะมาก เดินชนกันแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออนั่นแหละ ประมาณห้าวันค่ะ
เออเจอกันได้สวีทอะไรกันไหมคะบรรยากาศโรแมนติกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่โรแมนติกหรอกค่ะไม่สวีทหรอกค่ะ ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนของเราไปด้วย แล้วก็โอเคไปได้ได้มีโอกาสได้เจอเขาเจอญาติๆเขาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นมากกว่า
เป็นยังไงบ้างเจอญาติๆพี่ก้องแล้วเป็นยังไง
พี่ๆเขาน่ารักดีค่ะ
เออเหมือนเป็นการเปิดตัวอะไรด้วยหรือเปล่า
ไม่ค่ะไม่ถึงขั้นเปิดตัวค่ะเหมือนกับเป็นแค่แค่ว่าของเกรซก็ไปพักผ่อนของเกรซเพราะว่าเหมือนกับเป็นการคลายร้อนจากเมืองไทยสงกรานต์เงี้ยแล้วก็ถือเป็นเออเป็นครั้งแรกที่เราได้ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นการ เป็นการเจอญาติพี่ก้องครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะ
อ๋ออ๋อใช่ค่ะถือเป็นการเจอคือไม่ได้เรียกกันว่าเป็นการอะไรทางการขนาดนั้นแต่เหมือนกับว่าเราก็ไปกับกลุ่มเราแล้วเขาก็ไปกับกลุ่มญาติญาติเขาเพื่อนๆเขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเพื่อนๆเราแบบเห็นพี่ก้องแล้วเป็นไงบ้างโอเคไหม
เพื่อนเกรซก็รู้จักเขาอยู่แล้วค่ะก็ไม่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 มีอะไรซีเรียสนะคะ
เออแล้วพี่ก้องได้มีโอกาสไปเจอทางครอบครัวน้องเกรซบ้างหรือยัง
ยังค่ะ
เออคิดว่าจะแบบจะพาไปสวัสดีอะไรบ้างไหม
ยังยังยังไม่ถึงขั้นนั้นตอนนี้ก็รู้จักกันเป็นพี่เป็นน้องคือรู้จักแบบเจอแบบพี่น้องพาพาไปเจอคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่ามันก็ยังยังยังไม่ต้องรีบถึงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็น่ารักค่ะคุณพ่อคุณแม่เกรซก็รู้จักเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออค่ะ ไปเที่ยวสถานที่แบบเก๋ๆที่เขาไปสวีทกันไหมแบบแต่ละ
ไม่อะไม่ไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้ไปแบบสถานที่ท่องเที่ยวอะไรซากุระยังไม่ได้ไปดูเลยเสียดายมากมัวแต่ช็อปช็อปกระจายไปคราวนี้แบบหมดตัวเลยค่ะหมดตูดเลยค่ะ
มีชอบของให้กันบ้างไหมคะ
ไม่ค่ะไม่มีค่ะ
พี่ก้องไม่ได้ซื้ออะไรให้เป็นของขวัญ
ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เออค่ะเหมือนช่วงนี้สนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆไหมคะ
ไม่ละค่ะเหมือนกับพอ เหมือนกับเหมือนกับทุกคนให้ความสนใจอะไรอย่างงี้มากขึ้นมากกว่าค่ะว่าเออความเหมือนกับทุกคนแบบคอยแบบโฟกัสว่าความสัมพันธ์ระหว่างเกรซกับเขาจะไปเป็นเป็นไปในทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่มีอะไรค่ะสบายสบาย
ตอนนี้สถานะเรียกว่าอะไรครับใช้คำว่าอะไรอยู่
ให้ทาย พี่น้องอ่ะ <laughs> จะเป็นอะไรไม่มีอะไรค่ะก็สบายสบายค่ะ
ตอนนี้จะมีลุ้นไหม
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่เกรซว่าเขาก็ก็ถือเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งเป็นพี่ที่เราสามารถปรึกษาอะไรได้แต่ว่าก็ยังเป็นพี่น้องกันดีกว่าค่ะ
เห็นล่าสุดเหมือนแบบไปกินข้าวกันสองคู่ทั้งโลกเกรซจังก็มีพี่ก้องมีเกรซอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ความจริงมีเพื่อนเกรซอีกด้วยค่ะแล้วก็มีทางฝั่งเพื่อนเขาแต่ว่าตอนนั้นที่เราถ่ายรูปก็ถ่ายออกมาแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเป็นการแบบไปสวีทกันสองคู่ชื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นก็เกินไปรูปก็ crop ออก crop คนออกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ถึงขนาดนั้น
นี่ไงแบบไปเดี๋ยวก็ญี่ปุ่นเดี๋ยวก็ไปทานข้าวคนก็เลยแบบเชียร์อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ก็อาจก็อาจจะมีส่วนค่ะที่เขาแบบลุ้นๆกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ต้องคิดมากค่ะไม่ต้องซีเรียสคิดว่าสบายๆ
ติดตามกันต่อไป
อ่า ขอบคุณค่ะ
นี่เขาไปญี่ปุ่นมาด้วยกัน